สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ N'namkhaeng เกมเมอร์ วันนี้ผมจะมา การตั้งหน้าจอตัวเองหรือหน้า Desktop ให้มันเป็นแบบ ยังไงล่ะ เท่แล้วก็เต็มหน้าจอชัดๆนะครับ ให้คุณเข้ามาใน Google นะครับ กดเข้ามานะครับ Google จากนั้น ให้คุณ พิมพ์ว่า โอเค วอเปอร์นะครับ นี่นะครับค้นรูปครับ เราก็จะได้ รูปชัดๆดีๆมาสักรูปนะครับ <coughs> ขอโทษ คำที่แทรกเข้ามาในใหม่ด้วย นะครับ โอเคโหลดมาละ ก็ โหลดมา โอเค เอาไว้ที่ Desktop อันนี้ โอเค มัน นี่ยังเนี่ย มียัง โอเคโหลดมาแล้วนะครับ ก็ปิดไป จากนั้นถ้าคุณอยากได้เป็นแบบ การ์ตูนหรือ อันนี้เป็นอะไรที่คุณชอบก็ อย่างเช่นผมชอบกันดั้ม ผมก็พิมพ์ว่ากัน ดั้ม โอเค วอ เปอร์นะครับ เปิดเลย กดปั๊บนี่เด้งเลย พิมพ์ผิดแล้วเปล่า อย่าลืมเว้นวรรคด้วยนะ มันจะได้ง่ายต่อการหานะครับ โอ้ นี่ครับภาพที่ผมสนใจ ก็ บันทึกรูปภาพเป็นนะครับ ก็ เซฟไว้ใน ของคุณก็ได้นะครับ โอเค ก็พอได้มาแล้ว นี่นะครับตอนนี้ เราก็ เราทำไงอ่ะ ตั้งเป็นเซตนะครับ โอ เคนะครับ นี่ สวยปะล่ะ โอเคนะครับ ลองมากันดั้มบ้างนะครับขอ ต้องรอนะครับ สวัสดี นะครับ สวัสดีครับ